งานวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ อำเภอปะทิว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำนักงานสาธารณสุขอำเภอปะทิว ได้จัดงานวันอาสาสมัครสาธารณสุข หรือวันอสมแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีนายลิขิตศรีชาติ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ร่วมเป็นเกียรติและมอบเกียรติบัตร อสมดีเด่น พร้อมด้วย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นายวิรัญชูกลางและนายสมมิตรทองเหลือ โดยมีนายประสิทธิ์ฟักอุดม นายอำเภอปะทิวเป็นประธาน และนายสำราญ สุสมุทร ประธานชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอปะทิว เป็นผู้กล่าวรายงาน ตามที่รัฐบาลได้มีมติให้วันที่ ยี่สิบ มีนาคมของทุกปี เป็นวันอสมแห่งชาติ เพื่อประกาศให้ทราบถึงคุณงามความดี และเกียรติคุณของอาสาสมัครสาธารณสุข ที่ได้เสียสละและอุทิศตน เพื่อพัฒนางานด้านสาธารณสุขมาโดยตลอดและเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณ และเชิดชูเกียรติอาสาสมัครสาธารณสุข ให้เกิดขวัญและกำลังใจในการทำงาน สำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดงานวันอสม ของจังหวัดชุมพรจำนวน แปดแสน บาท
I could watch you for a lifetime. You're my favorite movie. A thousand endings. You mean everything to me. I never know what's coming.